คำพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีวอก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในดวงรายเดือน เดือนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวแล้วนะครับ และก็ดูแล้วปริมาณฝนจะเยอะมากกว่าปีก่อนด้วย บางข่าวก็บอกว่าปริมาณจะพอๆกับปี 54 ที่น้ำท่วมกรุงเทพ แต่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ก็ต้องดูเรื่องพายุว่าจะเข้าไทยกี่ลูกในปีนี้ครับ ซึ่งถ้าเข้าหลายลูกมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ก็ฝากเตือนกันครับ ให้เฝ้าระวังรับมือไว้ล่วงหน้าเพื่อความไม่ประมาทครับ ส่วนเรื่องดวงชะตาในเดือนนี้ ก็ต้องบอกว่ายังวนเวียนอยู่กับเรื่องงานกับเรื่องเงินครับ ที่เป็น2เรื่องหลักๆ ที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับดวงชะตาของคุณอย่างมากในระยะนี้ครับ มันจะเป็นไปทั้งในด้านดีและก็ด้านไม่ดีปะปนกัน แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลา ช่วงดวงดี มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีเต็มไปหมดครับ บางขณะมันก็มีเรื่องไม่ดีแทรกเข้ามาบ้าง ส่วนช่วงไหนดวงไม่ดี มันก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดทุกเรื่องครับ มันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นให้เห็นบ้าง เดือนนี้ดวงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ฝากเตือนว่าต้องมีสติให้มากในการดำเนินชีวิตช่วงนี้ อย่าประมาท อย่าหลงระเริง เหตุร้ายมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราประมาทเสมอครับ ต่อไปเรามาดูดวงเรื่องแรกกันก่อนครับ นั่นก็คือดวงการเงิน ครับสำหรับดวงการเงินเดือนนี้ ต้องบอกว่ามันมีความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ รายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอด ถึงจะไม่ใช่มาแบบรวดเร็ว เป็นเงินก้อนใหญ่ แต่ก็จะมีทยอยเข้ามาไม่ขาดและเพิ่มขึ้น เพราะนอกจากรายได้หลักแล้ว มันจะมีเงินจากหลายแหล่งรายได้อื่นๆ ที่เสริมเข้ามาอีก ซึ่งมันจะเป็นได้2ลักษณะด้วยกันครับ คือ 1 เป็นแหล่งรายได้ที่เกิดจากการกระทำของเราเอง เกิดจากการลงทุนลงแรง กระทำลงไป ให้มันเกิดเป็นรายได้ขึ้น เป็นผลกำไร เป็นผลตอบแทนขึ้นมา อย่างเช่นว่า เป็นแหล่งรายได้มาจากงานเสริม งานพิเศษ การไปหาทำธุรกิจเสริม เป็นนายหน้า เป็นตัวแทน หรือเป็น partner ต่างๆ เงินจากแหล่งที่มาเหล่านี้จะมีอัตราที่สูงขึ้นในระยะนี้ครับ และแหล่งที่2ที่จะเกิดขึ้น ก็จะเป็นแบบที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่ก็ได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบฟลุกๆ เหมือนโชคเข้าข้าง อย่างเช่นการเสี่ยงโชค ถูกรางวัล มีลาภลอยต่างๆ อันนี้ก็มีโอกาสไม่แพ้กันครับ หรือการออกแรงนิดหน่อย แต่ก็ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ก็อย่างเช่นว่า ไปทำธุรกิจ จัดหาสินค้า หรือบริการมาให้ผู้ซื้อ เป็นคนกลางไปติดต่อเจรจานิดหน่อย ก็ได้เงินแล้ว อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคุณทำในลักษณะนี้ก็เป็นโชคของคุณแล้วครับ ซึ่งรวมๆแล้วก็เป็นเงินเป็นทองที่จะเข้ามามากขึ้นในช่วงเดือนนี้ครับ และในเรื่องโชคลาภช่วงนี้ แนวโน้มมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นครับ ส่วนใหญ่มันจะมาจากการเดินทางนะครับ การเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆที่ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ก็จะส่งผลดีกับคุณในระยะนี้ครับ เพราะว่าการเคลื่อนที่บ่อยๆมันจะพัดพาโชคลาภเงินทองหรือว่าสิ่งดีๆเข้ามา ดีกว่านั่งแช่อยู่เฉยๆอยู่กับที่นานๆซึ่งลักษณะนี้โชคลาภมันไม่ค่อยเกิดขึ้นครับ ก็ต้องหาทางเคลื่อนที่บ่อยๆถึงจะดีครับ อย่างมีคนมาชวนไปไหนมาไหนไปไหว้พระทำบุญก็ไปกับเขาครับ หรือใครที่ทำงานที่ต้องเคลื่อนที่เดินทางบ่อยๆอยู่แล้ว แบบนี้ก็ยิ่งส่งผลดีครับเพราะคุณจะโชคดีหลายด้านด้วยกัน ทั้งทางด้านการงานการเงิน ทางด้านโอกาสคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือมันจะเกิดง่ายขึ้นในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ดวงการงานอยู่ในจุดที่กำลังเติบโตขึ้นก้าวหน้าไปอีกขั้น ทั้งคนที่ทำงานมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ขยับก้าวหน้าไปไหน และคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆมาไม่นาน ซึ่งระยะนี้จะเป็นไปอย่างก้าวหน้าด้วยดี โดยมีการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่หลากหลาย ทั้งจากหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะให้การสนับสนุนส่งเสริมด้วยดีเป็นอย่างมากครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะก็ภายในปีนี้ก็จะเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ได้ไปรับผิดชอบงานที่สูงขึ้น เป็นงานใหญ่มีความสำคัญ ซึ่งดวงกำลังรุ่งว่าง่ายๆครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนจากนี้ก็จะมีโอกาสจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นครับ และการสนับสนุนที่ดีอีกด้านก็จะได้จากบริวารลูกน้องที่มีความจริงใจ ช่วยเหลืองานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถก็มาช่วยแบ่งเบาภาระได้เป็นอย่างดีครับ และที่สำคัญอีกเรื่องก็คือเรื่องค่าตอบแทน ต่อไปจากนี้จะมีโอกาสปรับสูงขึ้นเช่นกันครับ ใครที่หวังปรับรายได้เพิ่มขึ้น โอกาสก็มาถึงแล้วครับ ภายในปีนี้รับรองว่าจะได้สมหวังดังใจกันทุกคนครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับเพราะว่าทุกวันนี้ข้าวของเครื่องใช้แพงขึ้นทุกวัน อาหารการกินก็แพงกว่าแต่ก่อนมาก เดี๋ยวนี้เงิน100เดียวก็แทบจะซื้ออะไรไม่ได้มาก กินข้าวมื้อเดียวก็หมดแล้ว แถมบางคนบอกว่ายังไม่พอด้วยซ้ำ สำหรับคนที่อยู่ในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพหรือเมืองท่องเที่ยวที่ค่าครองชีพสูงกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นการปรับรายได้เพิ่มขึ้น ก็น่าจะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเกิดความคล่องตัวมากขึ้นไม่มากก็น้อยครับ ก็ขอให้คนที่ทำงานทุกคนได้เงินเดือนขึ้นกันเยอะๆนะครับในปีนี้ ส่วนคนทำธุรกิจรายได้จะมาจากการกระทำล้วนๆครับ ยิ่งทำก็ยิ่งได้เงินมาก ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย เพราะระยะนี้ดวงการงานดีมีโชคด้านการงานมาส่งเสริมดวงให้หยิบจับทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ การค้าเจริญก้าวหน้า มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ต้องบอกสำหรับคนที่ทำกิจการ ว่าระยะนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นหน่อยครับ เพราะว่าอาจจะเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ทั้งสภาพอากาศ ความผิดพลาดคลาดเคลื่อน ความล่าช้า มันจะเป็นปัญหาเข้ามา แต่ก็แก้ไขไปทีละเรื่องครับ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนครับ ก่อนจบคลิปนี้ เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนกันครับ ซึ่งเคล็ดลับหรือวิธีเสริมดวงที่เหมาะสมสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ ก็แนะนำครับ หากใครมีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าได้เดินทางบ่อยๆ หากได้ไปเจอวัดวาอารามต่างๆ ก็ให้หาโอกาสเข้าไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆภายในโบสถ์ครับ ให้หาที่องค์ใหญ่ที่สุดในวัดนะครับ ให้ไปกราบไหว้ขอพรในสิ่งที่ต้องการ โดยการจุดธูปเทียน พร้อมเครื่องดอกไม้สักการะ คำขอพรต่างๆ จะมีโอกาสสมหวังดังใจครับ แต่ว่าข้อแม้คือต้องภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเลยจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะสำลิดผลมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องลองไปดูกันครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ